มาในส่วนของภาคธุรกิจที่ได้รับผลกระทบจากโควิด -19 กันบ้างนะคะ ตัวแทนภาคธุรกิจด่านนอกอำเภอสะเดาจังหวัดสงขลาร้องรัฐค่ะ หยุดเก็บภาษีที่ดิน ซ้ำเติมลอยแพประชาชนหลังโควิดทำพิษอ่วมนาน 2 ปีค่ะ ดร.สิทธิพงศ์สิทธิภัทรประภากรรมการสภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวจังหวัดสงขลาและที่ปรึกษาสมาคมผู้ประกอบการรักด่านนอกเป็นตัวแทนกลุ่มผู้ประกอบการเขตพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษสงขลาสะท้อนความเดือดร้อนของกลุ่มผู้ประกอบการในพื้นที่จากนโยบายการจัดเก็บภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้าง 100% ในปี 2565 โดยดร.สิทธิพงศ์กล่าวว่าการเรียกร้องครั้งนี้ก็เพื่อส่งเสียงความเดือดร้อนของกลุ่มผู้ประกอบการไปยังรัฐบาลให้มีมติทบทวนการจัดเก็บภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างของปีนี้อีกครั้งหลังรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังได้ปฏิเสธคำขอของกกร.หรือคณะกรรมการร่วมเอกชน 3 สถาบันประกอบด้วยสภาหอการค้าแห่งประเทศไทยสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยและสมาคมธนาคารไทยที่ได้ยื่นหนังสือต่อกระทรวงการคลังไปก่อนหน้านี้เพื่อขอให้กระทรวงการคลังขยายระยะเวลาการลดภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างลง 90% ในปีนี้เพื่อลดภาระประชาชนและภาคธุรกิจ
ซึ่งถ้ารัฐบาลจัดเก็บภาษีในอัตราก้าวกระโดดจาก 10% เมื่อปี 64 มาเป็น 100% ในปี 65 นะครับ จะเป็นการสร้างภาระให้กับประชาชนและภาคธุรกิจอย่างยิ่ง เนื่องจากหลายธุรกิจยังไม่ฟื้นตัว และหลายธุรกิจยังคงอยู่ในระยะประคับประคองไม่ให้ล้มนะครับ โดยเฉพาะในพื้นที่เขตพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษสงขลา บริเวณด่านพรมแดนที่ต้องอาศัยนักท่องเที่ยวจากมาเลเซียเป็นหลัก หลังต้องปิดด่านมานานถึง 2 ปีนะครับทำให้ผู้ประกอบการไม่มีรายได้ และไม่ได้รับการเยียวยาใดๆจากรัฐบาล ต้องใช้เงินเก็บสะสมมาประคับประคองธุรกิจให้อยู่รอด ขณะที่บางคนต้องใช้บริการเงินกู้นอกระบบมาประคองชีวิตนะครับ การที่รัฐบาลประกาศเปิดด่านทางบกให้นักท่องเที่ยวทั้ง2ประเทศข้ามไปมาได้ในวันที่ 1 เมษายนนี้ ถือเป็นการเปิดพื้นที่ฟื้นฟูเศรษฐกิจ แต่ผู้ประกอบการส่วนใหญ่ยังจำเป็นต้องใช้เงินทุนจำนวนมาก เพื่อนำมาปรับปรุงกิจการ เนื่องจากที่ผ่านมาธุรกิจอยู่ในสภาพทรุดโทรมนะครับจำเป็นต้องซ่อมแซมปรับปรุงก่อนนะครับ จึงจะเปิดให้บริการได้ครับ
อย่างไรก็ตามค่ะ ดร.สิทธิพงศ์ก็ย้ำนะคะว่าการจัดเก็บภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างในอัตรา 100% ในปี 2565 นี้เป็นการสร้างภาระให้กับผู้ประกอบการอย่างมาก ผู้ประกอบการหลายรายขาดเงินที่จะนำมาชำระภาษีทำให้มีความกังวลหากเลยกำหนดชำระเพราะอาจถูกจ่ายเงินค่าปรับเพิ่มหรืออาจถึงขั้นถูกยึดที่ดินไปจึงฝากวอนรัฐบาลได้ช่วยทบทวนเรื่องนี้โดยด่วนค่ะ
รัฐบาลจัดเก็บ 100% นะครับ ปีที่แล้วเนี่ย 10% ปีนี้ขึ้นมาเป็น 100 ในพื้นที่ด่านนอกเนี่ยเราทำมาหากินไม่ได้เลยตลอด 2 ปี เพราะเราพึ่งพานักท่องเที่ยวมาเลเป็นหลัก และอุตสาหกรรมหลักก็เป็นท่องเที่ยว ส่วนใหญ่ก็เป็นโรงแรม โรงแรมนี่จ่ายภาษีเยอะมากนะ การขึ้นอย่างเงี้ยจะจ่ายจากหลักหมื่นเป็นหลักแสน บางที่โดนหลักล้าน เราเนี่ยเครียดกันมากไม่รู้จะเอาเงินที่ไหนมาจ่ายนะครับ ตรงนี้อยากให้รัฐพิจารณากลับไปที่ 10% เหมือนเดิมนะครับ ก็จะผ่อนปลนช่วยเราได้เยอะเลย กิจการวันนี้ถ้ากลับมาเปิดเนี่ย เราไม่สามารถไขกุญแจแล้วตั้งร้านขายของได้เลย มันโทรมถูกไหม บางคนเงินทุนก็หมดแล้วนะ อยากจะให้รัฐช่วยดูว่าจะมีเงินทุนสนับสนุนหรือเป็นเงินกู้นะครับ ดอกเบี้ยพิเศษหรือว่าอนุมัติพิเศษพิจารณาง่ายขึ้นตรงนี้เพื่อมาช่วยผู้ประกอบการในการลงทุนในช่วงแรกก่อน